นอกจากนี้ค่ะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ได้พัฒนาฟีเจอร์ช่วยน้ำท่วมบนแพลตฟอร์ม traffy fondue ค่ะ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ค่ะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมใช้งาน traffy fondue เพื่อเป็นช่องทางด่วนพิเศษในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยโดยเป็นศูนย์กลางในการประสานงานความช่วยเหลือให้ไปถึงผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วใช้งานง่ายค่ะเพียงเพิ่มเพื่อนกับ Line ID @traffyfondue จากนั้นนะคะเลือกเมนูช่วยน้ำท่วมแล้วระบุพิกัดและความต้องการให้ชัดเจน โดยภายในฟีเจอร์จะแบ่งออกเป็น 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะคะคือ 1. แจ้งสถานการณ์ผู้ใช้งานสามารถรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่พร้อมแนบรูปภาพและระบุพิกัด 2. ขอความช่วยเหลือส่งคำร้องขอความช่วยเหลือโดยตรงไปยังอว.ส่วนหน้าใน 76 จังหวัดและ 3. บริจาคค่ะประสานกับอว.ส่วนหน้าเพื่อรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย